วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์เนาะก็ทำสวนเมื่อวานก็ทำสวนนะคะ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าตั้ง6โมงแล้วก็ออกมาจากบ้าน6โมงครึ่งนะคะขับรถมาชั่วโมงนึงแล้วก็มายืมอุปกรณ์นะคะ ที่นี่เขาจะมีร้านให้ยืมอุปกรณ์พวกแบบอุปกรณ์แบบเขาเรียกอะไรอะอุปกรณ์ก่อสร้างขุดดินเลื่อยหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลย เนี่ยค่ะเช่ามา 2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000 มา 24 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวจะเอาไปขุดดินนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามันทำงานยังไงนะปุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะไปขุดดินหน้าบ้านเตรียมปลูกกระเทียมของปีนี้ก็คือจะลงหน้าบ้านหมดเลยนะคะ กระเทียมแล้วก็จะทำพื้นที่ปลูกกับข้าวโพดด้วยเนาะนี่ตื่นเช้ามาก็คือแบบอาบน้ำแล้วก็หน้าก็คือแต่งนิดเดียวนะคะ
Hello. Please. Thank you very much.
That's yours?
Yeah.
ตอนนี้เราก็พักซื้อน้ำนะคะ ซื้อน้ำซื้อกาแฟนะ น้ำดื่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขับกลับบ้าน แล้วก็จะเริ่มงานกันเลย ขุดดงขุดดินกันนะ วันนี้เหนื่อยมากค่ะ เมื่อวานก็คือแบบปวดตัวไปหมดเลยยังไม่หายปวดเลย ตัดหญ้านะคะ เดี๋ยวให้ดูผลงานตัดหญ้าปูนะ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก่อนเนาะ อากาศก็น่าจะร้อนอีกนะคะ วันนี้นะ เมื่อวานร้อน 25 องศา ก็คือถือว่าร้อนเลยนะ ร้อนแบบ ผิวแทนเลยอะเมื่อวานอะวันนี้ก็ร้อนอีกนะคะ ออกทำงานนอกบ้านก็คือแบบหอบอะงั้นก็ไปซื้อกาแฟนะคะ ตอนเช้านี้ก็เดี๋ยวขับกลับบ้านก่อนนะทุกคน ไปก็เพียบเลย โอเค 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 Yeah, no, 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 don't go far. Now move. Move. Oh. No, Rhea. No. Rhea. Come on. Oh, it's heavy. Hey, Rhea, move. Rhea. No, no. Sit. Stay. Good girl. Sit down. You sit down.
โอเค good girl baby good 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 girl โอ้ยโอ้ย ตอนนี้ก็ขนไม้อันที่ปูขนได้ไปก่อนนะคะ ส่วนอันที่หนักๆอย่างเงี้ยสามสองสามชิ้นนี่ก็เดี๋ยวปูให้เดวิดมาทำนะเพราะว่าปูก็ขนไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูผลไม้หลังบ้านนะ ต้นนี้เป็นต้นเชอรี่นะคะ แต่ว่ามันโดนเพลี้ยกินทุกคน โดนเพลี้ยดำกินนะคะ มีเชอรี่ติดอยู่ประมาณ2ลูกนะ มี2-3ลูกนะคะ แค่นี้ไม่รู้ว่าจะได้สุกหรือเปล่า มันเป็นแบบพันธุ์สีส้มนะคะ ของเพื่อนบ้านก็คือต้นนี้ค่ะ ปีนี้ก็คงได้กินของเพื่อนบ้านเหมือนเดิมนะ ต้นนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ5สายพันธุ์นะ แต่ละกิ่งก็จะเป็นแต่ละสายพันธุ์นะคะ ต่างกันเนาะ ก็ออกลูกเยอะอยู่นะ ปีนี้น่าจะได้กินแอปเปิลอยู่นะคะเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่น่าจะเข้าปีที่1มั้ง ครบ1ปีพอดีที่เอามาปลูกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสาลี่นะ ตรงกิ่งที่มันใบมันหายไปก็คือกวางมันกินนะคะ กวางมันคือแบบดึงออกมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็กินอะไรเงี้ยค่ะ กิ่งข้างๆเงี้ยก็จะเห็นไหมมันก็จะไม่มีผลนะคะ จริงๆเชอรี่นี่ก็ประมาณ5ชนิดเหมือนกัน5สายพันธุ์เหมือนกันเนาะ ก็จะมีพันธุ์นี้ที่แบบว่ามันอยู่ตรงกลางแล้วมันก็จะมีผลออกมานะคะ มีแตกยอดใหม่ออกมาด้วยเห็นปะอร่อยนะ อันนี้แบบสาลี่อร่อยมากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือที่ปูตัดหญ้าเมื่อวานนะ มันค่อนข้างที่จะหญ้าก็ค่อนข้างจะรกนะ แล้วก็พวกนี้ค่ะเป็นตรงที่เครื่องตัดหญ้ามันเข้าไปไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวจะใช้เครื่องที่แบบเอามาเล็มๆอะค่ะ เป็นแบบว่าเครื่องตัดหญ้าแบบถือๆอะไรเงี้ย อาจจะเอามาเล็มๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปยืมกับน้าของเดวิดนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีที่บ้านมีแต่แบบเข็นๆอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีดินที่ซื้อมา แล้วก็กองไม้พวกนี้ก็คือไม่รู้จะทำยังไง กับพวกกองไม้พวกนี้นะคะ พวกข้างๆสวนอย่างเงี้ยปูก็เอากรรไกรมาเล็มนะกรรไกรแบบใหญ่ๆอะค่ะ มันเล็มออกอะไรเงี้ยให้มันแบบเห็นขอบเห็นอะไรชัดเจนนะคะ เวยานี่ชอบหายไปตลอดเลย ชอบวิ่งหนีวิ่งไปเล่นไปเที่ยว Where do you go? แล้วต้นไม้อันนี้ก็คือซื้อมาเป็นลูกพรุนนะคะ ก็ยังไม่ได้ปลูกเลยเนาะ แล้วก็เมื่อวานก็ซื้อมาอีก2ต้นนะคะ ก็จะเป็นลูกสาลี่เหมือนเดิม แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ อะไรก็ไม่รู้ค่ะ ต้นเชอรี่ อันนี้เป็นเชอรี่แต่ว่าเป็นเชอรี่หลายสายพันธุ์นะคะ หลายสายพันธุ์ 4-5 สายพันธุ์เนาะ ก็ไม่ได้กินปีนี้หรอกทุกคนเนาะ อันนี้เดวิดซื้อมาแล้วก็มันถูกนะคะ มันกำลังอยู่ช่วงลดราคาอะไรเงี้ย ประมาณ400 บาทนะ ก็เลยซื้อมา สุดท้ายตัวเองก็เหมือนกับมีแล้วอะไรเงี้ย นางก็เลยเหมือนจะเอาไปแจกนะคะ แต่ปูชอบสาลี่นะ ปูก็เลยอยากจะปลูกนะคะ ไม่รู้ว่าจะยังไง What is it? Yes, baby. <laughs> Yeah. Yes. What are you doing, baby? <laughs> ตอนนี้เดวิดเรียกไปช่วยงานหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าเดวิดขุดดิน <laughs> เป็นคนสวนนะ วันนี้เหนื่อยมากนะคะ ร้อน เดี๋ยวยาไปก่อนแล้วนะไปช่วยพ่อก่อนเลย เห็นไหมหน้าบ้านก็ตัดหญ้าเรียบร้อย แล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกก็คือขุดขึ้นมาหมดแล้ว เพราะว่าจะตัดหญ้า แล้วก็เดี๋ยวค่อยปลูกลงใหม่นะคะ เดวิดเขาไถดินอยู่เห็นปะ เครื่องนี้ก็คือเครื่องที่ไปยืมมาตะกี้นะคะ มันก็จะเอาหน้าดินออก Doesn't work. Is it working right now? เมื่อกี้นะคะก็อยู่ในสวนใช่ไหมเรียกจะเข้าบ้านทุกคน ก็มานอนรอนะคะนอนรอเดวิดเพราะว่าเมื่อยปวดเมื่อยตามตัวมากๆนะคะเดวิดเอาอุปกรณ์ที่ไปเช่าเมื่อเช้านะไปคืนเพราะว่าอะไรมันใช้ไม่ได้ มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพอะค่ะก็เลยเอาไปคืนเขานะก็ไม่รู้ว่าแบบเสียตังค์เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะตอนนี้กำลังกลับมาแล้วนะคะแล้วมีเรื่องตลกจะเล่าก็คือนางไปแล้วนางก็ไป Costco เหมือนเดิมไปคนเดียวนะรอบนี้ปุ๊กขอไม่ไปด้วยนะคะนางก็บอกว่ารู้ไหมว่าฉันได้อะไรให้มาให้เธออะไรเงี้ยปุ๊กก็เดาไปมั่วซั่วอะไรเงี้ยนางบอกไม่ใช่ฉันได้เค้กที่เป็นรูปหัวใจนางบอกอย่างงี้ตอนนางเห็นเค้กรูปหัวใจนางตกใจจะบอกว่าเฮ้ยแย่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าช็อกไปแป๊บหนึ่งคิดว่ามันเป็นวันวาเลนไทน์แล้วก็ลืม หรือว่าตัวเองลืมว่าอะไรอย่างเงี้ยลืมซื้ออะไรให้ปูหรือเปล่าลืมแบบว่าให้ของขวัญวันวาเลนไทน์หรือเปล่าอะไรเงี้ยนางตกใจไปสักแบบแวบหนึ่งอะเสร็จแล้วก็เอ๊ะไม่ใช่นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ซื้อมาอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นรูปหัวใจแล้วก็มัน on sale ที่สำคัญมันคือ on sale เหยื่อการตลาดนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือรอเดวิดกลับมาถึงบ้านก่อนนะคะ อ่ะ baby นี่แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เดวิดซื้อมานะคะเป็นเค้กรูปหัวใจ ไม่ได้เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์อะไรทั้งนั้นแหละนะคะเป็นแค่แบบ Move the pizza babe.
Huh?
Move the pizza.
What?
เดวิดก็คือซื้อพิซซ่า มาหนึ่งถาดใหญ่กินไปแล้ว
I ate part of it. It's a long drive home.
<laughs> กินไปแล้วเออ how long
Hour?
แล้วก็จะมีไก่อีกตัวหนึ่งนะคะ มีซื้อแบบชามาให้ปูด้วยนะคะ
Glizzy.
Glizzy ค่ะก็เข้าสวนน่าจะเป็นรอบที่10ของวันแล้วนะ จะพามากินผลไม้อย่างหนึ่งนะคะ ผลไม้อย่างหนึ่ง อันเนี้ยเขาเรียกว่ามะยมมะยมฝรั่ง เออ มันก็จะมีหลายๆอย่างที่เป็นฝรั่งนะ แต่ว่าอันนี้คือพอแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยมันแปลว่าเป็นแบบมะยมจริงๆนะ ก็คือลูกนี้ค่ะ เดี๋ยวอ่านชื่อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนจะให้ดูนะ Gooseberry นะคะ ต้น gooseberry นะ อันนี้คือเปรี้ยวๆนะทุกคนปูซื้อต้นเล็กมานะคะ มันจะมีแบบเขาขายต้นใหญ่ด้วย แต่ว่าต้นขายนะ ต้นใหญ่น่าจะขายประมาณต้นละ2,000กว่าบาทอะไรเงี้ย ปูก็เลยซื้อเป็นต้นเล็กมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ มันก็คืออันนี้ค่ะ เห็นปะยังไม่ปลูกลงดินเลยนะ อันนี้นะคะ ยังหาที่ปลูกไม่ได้เนาะ มันก็จะมียอดใหม่ที่มันแตกขึ้นมาตรงนี้นะคะ ต้นใหญ่มันก็จะเป็นพุ่มใหญ่เลยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีหนามนะคะ สังเกตดูมันจะมีหนามเห็นไหมเราก็จะเห็นลูกที่เขาห้อยๆอยู่อย่างนี้ เห็นไหมคะ ก็ถือว่าดกนะ เป็นต้นเล็กที่ถือว่าดกเลยนะคะ อันเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดู พอเขาสุกอะค่ะ เขาจะกลายเป็นสีแดงแบบนี้ มันจะมีพันธุ์ที่เป็นสีแดงแล้วก็พันธุ์ที่เป็นสีเขียวเนาะ ส่วนต้นนี้นะคะก็คือพันธุ์ที่เป็นสีเขียวนะ มันไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ อันนี้ไม่งามเท่ากับต้นที่เป็นสีแดงเนาะ แล้วก็ลูกก็จะไม่ดกเท่านะ แต่ต้องรอดูตอนเขาโตอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันยังบอกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเล็กยังเล็กอยู่เนาะ แล้วก็อันนี้ก็เริ่มมีติดสีแดงแล้วเห็นไหมคะ แล้วปูก็เลยทำน้ำพริกมากินในสวนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบน้ำจิ้มแบบ อีสานอีสานนะ เวลาเรากินของเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะใส่แบบข้าวคั่วเข้าไปด้วยนะ เป็นแบบว่าพริกป่นนะคะ น้ำตาลนะ ปลาร้าผงชูรส แล้วก็ ข้าวคั่วนะคะ มันก็ทำให้เป็นข้นๆแบบนี้นะ น้ำลายไหลทุกคนเอ้ย เดี๋ยวจะมา สักลูกสองลูกไว้ให้เดวิดนะคะ <laughs> ระยะ come on baby เปรี้ยวเข็ดฟันมาก อร่อยนะทุกคน เดี๋ยวรอให้มันเป็นต้นใหญ่ไม่ไหวนะคะ มันเปรี้ยวมากเลยนะ เปรี้ยวแบบมะยมมันจริงๆเปรี้ยวแบบเข็ดฟันนะคะ ที่เอามาปลูกก็เพราะเหตุผลนี้แหละทุกคนก็คือ อยากกินของเปรี้ยวๆผลไม้เปรี้ยวๆนะคะ จะเก็บลูกสุกไว้ให้เดวิดบ้าง ถ้าใครต่างประเทศก็ไปหาซื้อมาได้นะทุกคน Gooseberry นะคะ อีกสักคำ อีกสักคำนะคะ ตอนนี้อากาศที่แคนาดามันก็จะเริ่มร้อนนะคะทุกคน แต่ก็จะมีบางวันที่แบบฝนตก แล้วก็อากาศแบบต่ำกว่า 20 อะไรเงี้ย คืออากาศมันค่อนข้างที่จะสวิงนะ แต่ว่าถ้าวันไหนร้อนก็คือประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือแบบ 25-26 องศาอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในบ้านก็ต้องเปิดแอร์อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าข้างนอกมันร้อนนะคะ แล้วก็ผักก็ตอนนี้คือผักในบ้านปุ๊กก็เริ่มออกมาไว้ที่สวนแล้วนะคะ พวกต้นพริกแล้วก็ใบบัวบกนะคะ ผักชีใบเลื่อยอะไรเงี้ย ก็คือเริ่มเอาออกมานอกบ้านแล้ว เพราะว่าเขาจะได้ชินกับอากาศ แล้วก็ตัวแมงลักกับโหระพาเนี่ยปุ๊กก็ปลูกแล้วนะคะ ก็เอาอะไรมาคลุมเข้าไว้แล้วคืนนึง แล้วก็คืนนี้ก็คือเอาออกนะคะ ดูว่าจะเป็นยังไง อาทิตย์นี้รู้สึกว่าจะมีแดดบ้างนะคะ แล้วก็จะมีอากาศที่มันเย็นลงบ้าง แต่คิดว่าเขาน่าจะไม่เป็นไรเนาะ เขาน่าจะไม่เป็นไรนะคะ ส่วน อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวยังไม่ปลูก เดี๋ยวต้องรอเอาดินหน้าดินนะคะ ออกก่อนแล้วค่อยเอาดินใหม่นะคะ ดินใหม่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเอาลงไปนะคะแล้วก็ผสมกับดินเก่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยถึงจะปลูกได้นะคะ แล้วดินเก่าจะไปไว้ไหนนะคะ ก็คือเดวิดก็เลยจะขุดหน้าบ้านนั่นแหละแล้วดินเก่าเราก็จะเอาไปไว้หน้าบ้านนะคะแต่ตอนนี้คือหน้าบ้านยังไม่เสร็จ เพราะว่าเราต้องแบบจ้างคนมาทำอ่ะทุกคนเพราะว่า อุ๊ย ไปเช่าอุปกรณ์มาทำเองอะค่ะ มันเหนื่อย มันไม่คุ้มเงิน มันไม่คุ้มแบบเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าน่าจะจ้างคน แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะทำชั่วโมงละประมาณ 2,500 นะคะ 2,500 นี่คือแบบรวมทั้งคนทำแล้วก็รวมอุปกรณ์ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ5โมงจะ6โมงเย็นนะคะ แต่ว่าก็ยังมีแดดอยู่พระอาทิตย์อยู่ประมาณตรงเนี้ย ประมาณตรงเนี้ยเพราะว่าช่วงเนี้ยพระอาทิตย์ตกดินประมาณ3 ทุ่มครึ่งเนาะ มันก็เลยแบบ จะมืดช้าหน่อยนะบางทีแบบหลาย ๆ ครั้งเลยนะ ก็เข้านอนก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ แล้วก็ตื่นมา6โมงเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นประมาณตี 5กว่าๆเนาะ ตื่นมาเนี่ยพระอาทิตย์ก็คือขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ปกติปุ๊กก็ตื่นเช้าอยู่แล้วแหละนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องกลับไปทำงานเนาะ เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตสวนผักให้ดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีแบบว่าวิดีโอทำอาหารให้ดูนะ เพราะว่าเดวิดเขาไปซื้อแบบของจาก Costco มา แล้วก็เลยแบบทานนั่นแหละตัวไก่พิซซ่าแล้วก็มีเค้กเดี๋ยวก็จะเอาไก่ไปที่ทำงานด้วยพรุ่งนี้เพราะว่าไม่ทำอาหารนะคะ ก็แค่นี้แหละทุก กวางค่ะ กวางอยู่หลังบ้านเพื่อนบ้าน